านเพลงและรายการสี่โพธิ์ดำด้านหนุ่มโตโน่ก็มีทั้งงานเพลงกับวงเดอะดัสและคิวถ่ายละครกับช่องวันอยู่ถึง3เรื่องส่วนว่าที่คุณหมอฤทธิ์ก็ติดภารกิจการเรียนทำให้ทั้ง3ไม่ค่อยมีเวลาจะได้มาเจอกันจนเกิดกระแสเมาส์มอยว่าแก๊งนี้เขาแตกคอกันแล้วเปล่าจนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสองหนุ่มคู่จิ้นในตำนานอย่างโตโน่และว่าที่คุณหมอฤทธิ์ก็ได้ไปให้กำลังใจรุ่นน้องเดอะสตาร์11ขึ้นโชว์ความสามารถกับโจทย์เพลงร็อกจนทำให้แฟนๆต่างพากันฟินและหวนย้อนคิดถึงวันเก่าๆจนสร้างปรากฏการณ์ #โน่ฤทธิ์ยังอยู่กระหึ่มโลกออนไลน์ถึงกับติดอันดับ Thailand Trends ในทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวค่ะ
โหดจริงๆ ก็ไม่คิดครับว่ามันจะ
อืม
คือผมกลับมาผมก็
อืม
IG ผมเต็มไปด้วย
ไม่หรอกรีว่ามันเป็นรูปแบบรายการใหม่ด้วยเพราะว่าเดอะสตาร์ของเราเนี่ยไม่เคย
แท็กมา
เป็นปีแรกที่เอารุ่นพี่ไปเป็นร้อยเสียงในห้องส่งก็ให้ไปคอมเมนต์น้องๆที่อยู่บนเวทีซึ่งหนึ่งคืออาจจะเป็นเพราะเรียกพี่โน่ไปแล้วคุยสนุกด้วย
ใช่ นั่งติดกันเลยไงนั่งด้วยกันเลย
คุยสนุกด้วยสองคือพอเพิ่มรูปแบบนี้เข้าไปแล้วมันทำให้แบบคนดูได้อรรถรสกับการชมมากขึ้นด้วยมันก็เลยทำให้แบบ คนสนุกกับการดูตรงนี้ก็เลยติดแท็กอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
โอ้โหรูปนี่ ยาวแบบ
อาจจะเป็นเพราะแบบ คอมเมนต์ครับคือว่าเรา
อืม
มีหลักการไงคือว่าจริงจังเวลาเราคอมเมนต์เราค่อนข้างที่จะเป็นแบบมี
ครับ ใช่ เรารู้เรื่องของเมโลดี้
เหตุมีผลใช่แล้วน้องๆฟังเนี่ยน้องๆได้ความรู้จากสิ่งที่ผมกับพี่พูดไป
ใช่เรารู้ ฮะ ใช่
ดีใจครับดีใจที่ได้มานั่งคุยกันแล้วก็ปกติคือเวลามาเจอกันอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้แบบ
ครับ
จริงๆไม่ค่อยได้คุยเปิดใจกันขนาดนี้แต่ว่าพอเรามาทำการสัมภาษณ์ข้อมูลต่างๆหรือว่าเก็บข้อมูลต่างๆที่เราเคยได้เจอเรื่องราวมาเนี่ยมันก็ได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็แบบบางทีก็คิดถึงวันเก่าๆ
อืม
เห็นอย่างนี้แล้วแฟนคลับก็สบายใจได้ว่ายังไงแก๊งนี้เขาก็รักกันเหมือนเดิมอยู่แล้วส่วนจะมีโอกาสได้เห็นทั้ง3กลับมาร่วมงานกันอีกหรือไม่นั้นคงต้องติดตามกันต่อไปแต่ใครที่ยังไม่หายคิดถึงก็ต้องรอติดตามในรายการสี่โพธิ์ดำที่แฟนๆจะได้เห็นหนุ่มฤทธิ์ไปร่วมเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการที่หนุ่มกันเป็นพิธีกรเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
คือใครที่ชมชิมดำเนี่ยจะรู้ว่าแขกรับเชิญที่มาเนี่ยจะเน้นเรื่องการร้องเพลงอันนี้เขาจะเป็นตลกไปแล้วนะครับคือเขา
ต้องร้องเพลง ครับ
แต่ที่ผมได้ยินมาคือเป็นรายการที่แขกรับเชิญไปต้องใส่แว่นดำมั้งเพราะว่าแสงจะแรงมากนี่จะไหนไหมคือตาแทบบอดถ้าไม่ใส่เพราะว่ามัน
ทำไมฮะ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ ยอมต้องยอม
แล้วแต่พี่โน่เอาที่สบายใจนะที่สบายใจนะครับก็คือเป็นเทปที่แบบน่าดูมากครับ
ข้างหน้ามันขึ้นมา
ตอนไหนวันไหนครับ1 เมษายนใช่ไหม 1 เมษายนครับ
1 เมษายนนี้ครับผมให้ชมเทปริทเดอะสตาร์ริทดวงฤทธิ์สิริพานิชมีทุกวันพุธนะครับ
ทุกวันไหนมีทุกวันไหนสีโพธิ์ดำ
4 ทุ่ม 20 ทางช่องวันนะครับผมก็เป็นเทปที่บอกว่า พลาดไม่ได้แน่นอน